ดูถึงเรื่องของนายกรัฐมนตรีกันบ้างนะครับ ซึ่งก็ถือว่าวันนี้หลายๆคนก็รอฟังคำพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญอยู่นะครับ โดยล่าสุดคุณสุทินคลังแสงนะครับ เชื่อว่าหลังจากศาลชี้ชะตาของนายกเศรษฐาจะไม่มีการปรับครม.นะครับ คุณสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกล่าวถึงกระแสข่าวการปรับคณะรัฐมนตรี หลังจากศาลรัฐธรรมนูญตัดสินคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีว่าไม่น่ามีอะไร ใครจะไปขยันปรับครม.บ่อยๆ ทางนี้หากนายเศรษฐาถูกศาลตัดสินไม่ได้ไปต่อ โครงการจัดซื้อเรือดำน้ำและเครื่องบินรบ ก็ต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่หมดอยู่แล้ว แต่ส่วนตัวเชื่อว่าไม่มีงานใหญ่อะไรขนาดนั้น ซึ่งตนเองไม่รู้หรอกว่าทิศทางของศาลรัฐธรรมนูญจะออกแบบไหน แต่ช่วงนี้นอนหลับฝันดีอยู่ ไม่มีฝันร้ายในช่วงนี้นะครับ
อืม
ก็ 15 นาฬิกาของวันนี้นะครับศาลรัฐธรรมนูญจะมีการพิจารณา
ค่ะ
จะมีการอ่านคำพิจารณานะครับ ของกรณีที่ 40 สว นะครับ มีการยื่นให้ศาลพิจารณาก็คือคุณสมบัติของนายกหลังจากที่ไปแต่งตั้งเสนอคุณพิชิตชื่นบานนะครับ ให้เป็นรัฐมนตรีนะครับ ซึ่งคุณพิชิตชื่นบานเนี่ยขาดคุณสมบัตินะครับ จะส่งผลให้นายกขาดคุณสมบัติการเป็นนายกด้วยไหมนะฮะ ถ้าเกิดว่าศาลบอกว่าขาดคุณสมบัติเนี่ยแปลว่านายกจะต้องหลุดจากการเป็นนายกในวันนี้นะครับ แต่ว่าถ้าศาลบอกว่าไม่นะก็นายกจะได้อยู่ต่อ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่อนข้างสำคัญทีเดียวนะครับ
อืม
ในทางการเมืองก็รอฟังกันนะครับ 15 นาฬิกา
แล้ว แล้วความเป็นไปได้มันจะเป็นยังไงบ้างคะถ้าสมมติว่ามันออกมาเป็นว่านายกหลุดจริงๆเนี่ย
ถ้านายกหลุดจริงๆนะครับ ก็จะต้องหานายกคนใหม่ ซึ่งทางสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยก็จะต้องไปโหวตกันว่าจะให้ใครเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ
อืม จากแคนดิเดตที่เหลืออยู่ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ก็นี่แหละแคนดิเดตที่เหลืออยู่เป็นใครบ้างนะครับ ก็ไปดูกันนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้นะยังไม่ได้ตัดสินนะครับ นายกยังอยู่เนาะ
อืม
แล้วก็
ใช่
15 นาฬิกาเดี๋ยวรอฟังนะครับศาลเนี่ยใช้เวลาในการอ่านคำพิจารณาเนี่ยประมาณเกือบชั่วโมงนะครับ เราก็ไปฟังดูนะครับ ก็จะลุ้นหน่อยนะครับสำหรับศาลรัฐธรรมนูญเนาะ
อืม
อย่างกรณีของก้าวไกลที่ผ่านมาก็โอ้โหไล่เลียงไปนะครับ แต่ละบรรทัดแต่ละกรณีต่างๆนะครับ กว่าจะตัดสินก็ช่วงท้ายๆแล้วนะครับ ก็มาดูกันเนาะในวันนี้ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็เท่าที่ทราบเนี่ยนายกมีกำหนดเดินทางมาที่บึงกาฬด้วยนะครับ วันที่ 30 เนาะนะครับ
ใช่ค่ะช่วงสิ้นเดือนนี้นะคะ
ปลายเดือน นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเนี่ยเดี๋ยวนายกก็จะได้เดินทางมาเยี่ยมกับพี่น้องชาวบึงกาฬนะครับ แต่ว่าถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงเนี่ยเดี๋ยวดูกำหนดการอีกทีหนึ่งว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องของเรื่องการเมือง
ใช่ค่ะ
นะครับ ในวันนี้ที่จะต้องจับตากันอย่างดีเลยนะครับสำหรับพี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับ